น้องป๊าดน้องป๊าดเหมือนผ้าขี้ริ้วเลยเนี่ยโอ้ ลูกแมวพันธุ์เปอร์เซียครับของแท้ครับของแท้ของแท้ครับของแท้โอ้มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย มองกล้องด้วยเลยนี่ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเออจ๊ะเอ
เดินมาแล้ว
น้องป๊าดครับน้องป๊าดชื่อน้องป๊าดนะครับผม มันผ้าขี้ริ้วเลยนะนี่นี่ดูดูดิดูดิ นี่อุ้ย น่ารักจังเลย จ๊ะเอ ดูหน้าครับดูหน้าของแท้เลยนะครับของแท้นะครับผม เปอร์เซียของแท้เลยนะเนี่ย น่ารักจังเลย <laughs> หน้าตัดหน้าตัด ของแท้ครับของแท้ น่ารักจังเลย เป็นดาราหน้ากล้องแล้วเนี่ยฮะเป็นดาราหน้ากล้องแล้วเนี่ยโอ้หน้าหวานจังเลย ฮะ หน้าหวานจังเลย เป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยฮะ
ผู้ชาย
ผู้ชายโอ้